จังได๋สิเก็บจังได๋น่ะ
อืมเต็มเลยเออ
เออจ้ะ เอ้ยนี่ <laughs> ใหญ่เลยโอ้หาตกปลาเนี่ยสนุกที่นี่
เต็มเลยครับ มาเกาะอีหยัง
<laughs> เข้าไปในหำแล้วบ่นะ
เออมา
แล้วเนาะโอ้ยเนี่ยอ่า ไหนจ้ะ
เต็มเลย
อื้อหือมันหลายเกินไปแล้วนะ โอ้สวยงามนี่โอ้เนาะ
เก็บตอนที่ไทย
<laughs> ปล่อยมือกล้อง มือกล้อง อ้าว มันหลายเกินไป <laughs> เข้าหูเข้าหาเลย มันเข้าไปนี่หำเลย อืมอืมอืม